ครับเรียนท่านที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตอาจารย์นายแพทย์ยงยุทธนะครับ ท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตอาจารย์นายแพทย์สิริศักดิ์ทิติดิรกรัตน์นะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริการสำนักวิชาการสุขภาพจิตอาจารย์นายแพทย์เทิดศักดิ์นะครับอาจารย์ท่านวิทยากรนะครับ ท่าน ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมเองก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรกรมสุขภาพจิตด้านการประเมินด้านเศรษฐศาสตร์สุขภาพจิตระยะที่1ในวันนี้นะครับ สำหรับก็คงเป็นที่ทราบกันดีสำหรับพวกเราทุกคนนะฮะในการทำงานเชิงระบบบริการเหล่านี้นะฮะเราก็มีสูตรในการที่ทำงานของเชิงสุขภาพด้านสาธารณสุขอยู่ตามที่เราเคยคุยกันเรื่อง Six Building Block นะฮะอันหนึ่งก็คือเรื่อง Financial แล้วการที่เราเซตระบบ Service Delivery ที่ชัดเจนไปสู่ประชาชนเพื่อให้เกิด Pain Point เนี่ย ตามยุคใหม่เนี่ยทาง Business เราก็คงจะต้องทำ Design Thinking ไปว่าสิ่งที่ Stakeholder เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีประเด็นใดบ้างอันการวางฐานของด้านเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยนะฮะของสุขภาพจิตเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะยังไม่สตรองมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดที่กระทรวงสาธารณสุขนะก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะฮะเช่นกองเศรษฐศาสตร์ภูมิภาคซึ่งจะดูเรื่องนี้ซึ่งแยกจากกองคลังนะฮะกองคลังก็ทำเรื่องขาลงงบว่าจะทำไงให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลขาขึ้นกยผก็ทำไปนะครับของกยผกระทรวงเองก็ทำสองแบบนะทำในแง่สปเองและทำในแง่กระทรวงเองนั่นผมพอดีคุมกยผอยู่ตอนเป็นรองปลัดนะครับแล้วก็กสพผมก็เคยเป็นรองปลัดที่ได้ดูก็ได้ดีลกับเรื่องของสปสช.ซึ่งผมว่าตอนนี้เป็นมีประชากร population อยู่ 48 ล้านคนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่มากของ ในการบริการด้านสาธารณสุขแม้กระทั่งสุขภาพจิตเองนะครับ แล้วก็กรมบัญชีกลางประกันสังคมนี่ผมไม่พูดถึงบริษัทประกันอะไรต่างๆซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์พื้นฐานที่เราควรจะได้ เป็น financial มาหล่อเลี้ยงในกรมสุขภาพจิต ตอนนี้ปัญหาของกรมสุขภาพจิตก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงเนี่ย มีภาวะติดลบเรื่องเงินบำรุงนะครับแต่โรงพยาบาลของสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีความร่ำรวยทางเงินบำรุงตอนนั้นเกิดจาก อันหนึ่งที่เรารู้กันดีคือยุคโควิดเนี่ยเราไม่ได้รับผู้ป่วยเท่าที่ควรจะเป็นนะครับก็ทำให้รายได้ก็ไม่เข้าเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของ survival เรามากที่จะดำเนินการเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เอาตัวรอดต้องเอาให้ได้ด้วยซึ่งตรงนี้ผมอยากให้ทีมงานทั้งหลายเนี่ยการเอาตัวรอดก็ต้องทำไปจุดนั้นก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องของ ข้อ 4 ที่เมื่อกี้ท่านรองอธิบดีได้พูดถึงคือ Health for Wealth นะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มัน advance มากขึ้นอันนี้งานสุขภาพจิตเองเนี่ยจะ Health for Wealth ได้เนี่ย มันก็ต้องดูเรื่องของทิศทาง ที่จะไปด้วยนะแม้กระทั่งในกระทรวงสาธารณสุขเอง โดยสำนักงานปลัดซึ่งเป็น provider ชัดเจนเนี่ยในการทำ medical hub ต่างๆ มีคณะกรรมการต่างๆขึ้นมาเนี่ย เท่าที่ดูก็ไม่ได้คืบหน้ามากเท่าที่ควรนะฮะ พอดีได้อาศัยประสบการณ์ตอนเป็นรองปลัดที่ดูกรมสนับสนุนบริการดู medical hub นะครับ ที่ภูเก็ตผมก็ไปดูตอนไปที่ ฝรั่งเศสด้วยเพื่อไปทำเรื่องของ medical expo special medical expo นะก็ไปดูต้องไปแข่งกับ 5 ประเทศ เพื่อแย่งชิงมาทำเรื่องของ medical hub ด้วยและ special expo ด้วย แต่ไม่สำเร็จนะแพ้ สเปนหรือแพ้อะไรไปเนี่ยแต่จำไม่ได้แล้ว ก็จะเรียนว่าหลายเรื่องเนี่ยฮะ เรื่องที่เราเอา survival ให้ได้ส่วนหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่เราต้องท้าทายนะฮะ แล้วเรื่องที่จะก้าวไปถึง Health for Wealth ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่ง ที่เราต้องดำเนินการนั้นการดำเนินการในแง่ของสุขภาพจิตเองเนี่ยมันต้องหาโอกาสนะฮะว่าจะดำเนินการอย่างไร เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยถ้าในประเทศไทยเราเองเนี่ยการ concern ของสังคมในเรื่องของความปลอดภัย หรือปัญหาสุขภาพจิตมีมากขึ้น แม้ทั้งถ้าเร็วๆนี้ท่านก็เห็นนะสส ก้าวไกลท่านก็ได้อภิปรายร้องไห้กลางสภานะว่าที่จะ ทำให้งบประมาณ ของกรมสุขภาพจิตทำไมถูกตัดไปเยอะนะ ตอนผมไปเข้าคณะกรรมการสาธารณสุข ที่สภานะ ท่านก็ประวนาตัวว่าจะช่วยเป็น เครือข่ายของกรมสุขภาพจิตในเรื่องของต่อสู้สำหรับผู้ป่วยจิตเวชต่างๆ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าการที่เรามีต้นทุน ของด้านเศรษฐศาสตร์ ผมคิดว่าหลายท่านอาจจะศึกษาเศรษฐศาสตร์มาบ้างนะ Econ 101อะไรพวกนี้นะ เรื่องอะไรต่างๆ แต่ว่าเรื่องเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวสุขภาพก็เป็นอีกอันหนึ่งและสุขภาพจิตมันก็อีกอันหนึ่งที่ลึกลงไปนะครับ ตลอดจนที่สำคัญที่สุดที่ผมว่าถ้าเราเรียนแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสเวิร์กช็อปในส่วนของอันนี้ก็เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการนะก็เหมือนเวิร์กช็อปนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ลองทำ กลุ่ม Design Thinking ออกมาก็จะดี หรือโอกาสนี้ไม่ได้โอกาสหน้าที่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะซึ่งกระบวนการพวกนี้เราต้อง empathize ในส่วนของลูกค้าก่อนนะว่าสิ่งที่เราต้องการสนองตอบตรงนี้มีอะไรบ้าง จน define ออกมาให้ชัดเจนนะแล้วก็ค่อยออกมาระดมความคิด ideate เพื่อสร้าง prototype นะในการทำแล้วลอง test ดูว่าใช่หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าสมัยนี้มันคงใช้ระบบนี้พอสมควร เมื่อกี้ผมก็ได้รับโจทย์จากท่าน ปลัดท่านรัฐมนตรี จะให้ทำโรงพยาบาลจิตเวชอุดรมานะครับ ซึ่งจะ kick off ต้นกุมภานี้ แต่ว่าเนื่องจากธัญลักษณ์อุดรเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น ชื่อพระราชทาน เราไม่สามารถไปลบล้างชื่อเดิมได้ ก็คงต้องเพิ่มภารกิจอันเดียวกันเราก็ต้องไปดีไซน์ระบบบริการว่าจะทำอย่างไร ให้เอาตัวรอดได้ เพราะว่าตอนนี้คนมันก็ไม่ค่อยมีอัตราอะไรก็ไม่มีเพราะพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดนะ ยุ่งกันหมดเป็นปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ก็คิดว่าโครงการสำหรับวันนี้เนี่ยฮะก็คงจะทำให้ ในการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่เราต้องการนะตามที่ท่านรองอธิบดีได้กล่าวรายงานมานะครับ รวมทั้ง เมื่อกี้พูดถึง ROI ใช่ไหมกับ SRO อะไรสักอย่างเนี่ยนะ Return of Investment นะกับอีกอันหนึ่ง นะตรงนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แต่ในทางสำนักวิชาการเนี่ยอาจลงลึกวิชาการก็จริง แต่ผมว่าถ้า modify ไปทาง implementation ได้เนี่ยมันก็จะสามารถ ทำให้เกิด เขาเรียกว่า ผลกระทบที่ดีต่อกรมสุขภาพจิตต่อไป ก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรที่กรุณาให้เกียรติ มาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ และสนับสนุนการเรียนรู้ให้แก่ผู้เข้าอบรมนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรกรมสุขภาพจิตด้านการประเมิน ด้านเศรษฐศาสตร์สุขภาพจิตระยะที่1นะครับ และขออวยพรทุกท่าน ในปีใหม่นี้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทั้งครอบครัวและการงาน และขอให้การจัดตั้งการอบรมนี้นะครับบรรลุตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ และกรุณาอย่าลืมที่ผมบอกไว้ด้วยนะไอ้ survival ก็ส่วนหนึ่งนะครับไอ้ส่วนที่ health for wealth ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองใช้ design thinking ด้วย เพราะบางที pattern เดิมๆ อาจจะไม่ตอบสนองต่อ customer นะหรือ stakeholder ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็เปิดการประชุมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ